ทำไมหลายๆคนถึงเล่นบาคาร่าแล้วแพ้เล่นบาคาร่าแล้วเสียนะครับผม ก็ผม แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบเลยนะครับโอเค วันนี้เนี่ยผมนำทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับมาดูกันซิว่าผมจะต่อยไปเท่าไหร่นะครับชนะไป เท่าไหร่นะครับโอเค ก็หลายๆคนเนี่ยคงจะคิดว่านะครับ การเล่นบาคาร่าเนี่ยคือต้อง ต้องแทงตามสีที่ตัวเองชอบหรือว่า เอ่อใส่มั่วนะครับมันมันผิดวิธีนะครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นบาคาร่าแบบถูกวิธีนะครับผมอ่ะ การเล่นบาคาร่าแบบถูกวิธีเนี่ยคุณต้องมีเทคนิคกันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเทคนิคนะครับก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ของผมจนจบได้เลยนะครับโอเครอบนี้เนี่ยผมเปิดไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทก่อนเลยนะครับมาถึงผมใส่หมดเลยนะครับแต่ว่ามือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับว่าให้ใส่หมดนะครับเพราะว่า มันมันเสี่ยงนะครับแต่ถ้าผมเสียเนี่ยคือผมเลิกทันทีเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันซิว่าผมจะเอ่อ หนึ่งพัน เนี่ยจะบวกเท่าไหร่นะครับ โอเคโอเคนะครับรอบนี้เนี่ยผมแทงสวนสีไปนะครับ ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับสังเกตจากเค้าไพ่บาคาร่าทั้งสามเค้าไพ่นะครับ โอเคแปดแต้มนะครับป๊อกแปดไปดิ อ่าบวกมา หนึ่งพัน บาทนะครับผมรวมเป็น สองพัน นะครับผมใครที่ยังเดินเงินไม่เป็นครับก็เดินเบาๆกันก่อนก็ได้นะครับค่อยๆเดินเงินนะครับ ก็ใส่ไปทีละนิดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับผมการเล่นบาคาร่าเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องวางหมดหน้าตักทุกไม้นะครับ โอเคนะครับไม้ไหนที่มั่นใจเนี่ยคุณก็วางไปเลยนะครับส่วนไม้ไหนที่ไม่มั่นใจเนี่ยคุณก็หยุดดูเกมกันก่อนได้นะครับผม โอเคนะครับรอบนี้เนี่ยผมก็สังเกตจากเค้าไพ่บาคาร่าทั้งสามเค้าไพ่เลยนะครับผมเค้าไพ่บาคาร่าทึบเนี่ยบอกว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับเค้าไพ่บาคาร่าโป่งบอกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เค้าไพ่บาคาร่าขีดเนี่ยบอกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าสีน้ำเงินออกมาสามช่องแบบนี้เราควรทำยังไงเราควรแทงสวนสีไปนะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอมาสอนกันนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับว่าให้ทำยังไงนะครับก็แทงสวนสีกันไปเลยนะครับ หรือว่าแทงสวนสีนะครับที่น้อยกว่านะครับผมนั่นเองนะครับ อ่าฝั่ง พี หก นะครับ ชนะหรือเปล่าวะ นะเหลือห้านะครับจั่วสามมาอือสวยห้าสวยแบบนี้ เรียบร้อยนะครับอ่ะรอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยวางไปห้าร้อยนะครับโอเคนะครับเค้าไพ่เนี่ยยังออกมาเป็นรูปแบบของ เอ่อ ยังเป็นรูปแบบของเอ่อสามตัดหนึ่งนะแล้วตอนนี้เนี่ยโยกมาเป็นปิงปองแล้วนะครับสังเกตนะครับ ผมเชื่อว่าครับหลายๆคนเนี่ยดูจากเค้าไพ่นะครับเค้าไพ่หลักนะครับแต่ว่าผมเนี่ยดูจากเค้าไพ่เอ่อทั้งสามเค้าไพ่หรือว่าเค้าไพ่รองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เค้าไพ่หลักเนี่ยผมก็ดูเหมือนกันนะเอ่อ แต่ว่าดูเนี่ยดูเพื่อเป็นการตัดสินใจเฉยๆนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะดูเค้าไพ่รองนะครับผมอ่ะโอเครอบนี้เนี่ยเปิดไปที่ฝั่งน้ำเงินนะฮะหรือว่าฝั่งเพนะครับ สองพันสี่ร้อย แล้วกันนะครับผมวางหมดเลยเพราะว่าถ้าเสียเนี่ยผมก็เลิกทันทีเลยนะครับ โอเคป๊อกแปดนะครับ หืมยังคุมเกมได้ดีอยู่นะฮะ ยังถือว่าคุมเกมได้ดีนะครับ ก็ใครที่นะครับเล่นบาคาร่าแล้วเสียนะครับถึงกับถอดใจไปนะครับผม นะครับก็ผมอยากให้เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ นะครับสำหรับใครที่นะครับยังเสียเวลากับสูตรบาคาร่านะครับหรือว่าโปรแกรมแฮกเกอร์บาคาร่าต่างๆเนี่ยสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้เลยนะครับผมได้เลยนะครับ แต่ว่าผมผมในความคิดผมนะว่าผมว่าสูตรบาคาร่าเนี่ยผมว่ามันไม่มีจริงนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสูตรบาคาร่าเนี่ยไม่ไม่เคยทำให้ใครรวยเลยนะครับเพราะว่าผมเคยใช้สูตรบาคาร่ามาแล้วเนี่ย ผมไม่เคยรวยเลยนะครับจนผมได้มาศึกษาเทคนิคนะครับก็ มันก็มันก็ดีกว่านะครับมันก็ดีกว่าสูตรบาคาร่านะครับก็ช่วยในการตัดสินใจได้เยอะเลยนะครับผม นะครับรอบนี้เนี่ยเปิดไปฝั่งเพย์เก้าร้อยนะครับไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ดูจากเค้าไพ่เนี่ย น่าจะเป็น น่าจะอ่ารอบนี้ผมแทงส่วนสีที่น้อยกว่านะครับแต่ว่าผมน่าจะแต่ความเป็นจริงเนี่ยคือต้อง player นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่านะถ้ารอบนี้ได้เนี่ยคือเค้าไพ่เค้าไพ่มันออกมาถูกละนะครับ นะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยคงเล่นบาคาร่าแล้วเสียมากกว่าได้นะครับให้ดูคลิปนี้เลยนะฮะ ศูนย์แต้มรอบนี้น่าจะโดนนะครับ เปิดมาสี่ ถ้าจั่วมากงจริงๆด้วยจั่วมากงโอเคเสียไป เห็นไหมครับว่าการเล่นบาคาร่านั้นคุณไม่จำเป็นต้องเอ่อแทงหนักทุกไม้นะครับ สังเกตเค้าไพ่กันดีๆนะครับผมแล้วก็ค่อยแทงนะครับอ่ะ รอบนี้เนี่ยมั่นใจนะครับมั่นใจไปเลย สี่พันห้าสิบ บาทนะครับไปหมดเลยถ้าเสียก็คือเลิกนะครับได้ก็คือถอนนะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคอ่ะวันนี้เนี่ยผมก็จะมา กันยาวหน่อยนะครับก็ ไม่รู้ว่ามันจะไปหมดตรงไหนนะครับโอเค ก็หลายๆคนเนี่ยคงจะ คิดว่าเนี่ยเล่นบาคาร่าแล้วนะครับต้องใช้สูตรบาคาร่ากัน นะครับผมไม่จำเป็นนะครับเล่นบาคาร่าเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าให้อยู่กันแป๊บเดียวพอแล้วนะครับอยู่กันชนะเนี่ย สามสี่ ไม้ก็พอแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ยโอเคเจ็ดแต้มนะครับเจ็ด เจ็ดอ่ะชนไปนะครับชนไป ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่นะครับ ก็ค่อยๆคิดนะครับผมวิเคราะห์กันใหม่นะครับแล้วก็หาแนวทางกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าแพ้เนี่ยก็เราก็มาคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมรอบนี้ถึงแพ้นะครับแล้วก็ค่อยมาคิดกันใหม่นะครับว่าจะแทงสีไหนกันต่อโอเคผมย้ำไปที่สีเดิมเลยนะครับดูจากเค้าไพ่บาคาร่าเป็นส่วนส่วนใหญ่นะเป็นหลักเลยนะครับ นะครับเค้าไพ่บาคาร่าทั้งสามเค้าไพ่นะครับ ก็คือโป่งทึบขีดนั่นเองนะครับใครที่ยังดูไม่เป็นเนี่ยสามารถรับชมวิดีโอเก่าๆของผมได้นะครับผม นะครับหรือว่าถ้ายังดูแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ โอเค อ่ะสามแต้มนะครับสามแต้ม อ่า โอเคนะครับสี่แต้มนะครับต้องจั่วแล้วแบบนี้ สวยครับจั่วห้ามาเป็นแปดนะครับผมถือว่ายังได้อยู่นะฮะ ยังได้อยู่นะครับผมตอนนี้ผมได้อยู่ นะครับผมถือว่าผมนึกว่าจะแพ้นะครับแต่ว่าเค้าไพ่เนี่ยมันออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับก็ก็ดีแล้วนะก็ดีแล้วนะครับถือว่าตรงกับเทคนิคที่เราใช้นะครับอยู่อยู่ที่การเลือกห้องด้วยนะครับผมใครที่เล่นแล้วเสียเนี่ยใครบางคนเนี่ยเล่นแล้วเสียเนี่ยถ้าใช้เทคนิคแล้วเสียเนี่ยคุณย้ายห้องทันทีเลยนะครับ นะครับผม ก็การเลือกห้องเนี่ยสำคัญนะครับก็เลือกห้องพยายามเลือกห้องที่ อืมพยายามเลือกห้องปิงปองหรือว่าเลือกห้องสองตัดสองนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ ก็ช่วยในการตัดสินใจได้ดีนะครับโอเครอบนี้ไปหมดตับเลยแล้วกัน นะครับ แปดพันหนึ่ง นะครับผม อ่ะผมไม่แนะนำให้มือใหม่ลงแบบนี้นะครับโอเคได้คือถอนนะครับเสียคือเลิกนะครับผม โอเคเจ็ดอ่าแปดแต้มเออแปดศูนย์ ไม่จั่วแล้วโอเคนะครับโอเคไม่จั่วแล้วสวยครับสวยครับตอนนี้เดินมาเดินทางมาที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับ สายบาคาร่าทุกๆท่านเลยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผม นะครับรอบนี้เนี่ยแทงไปที่ฝั่งสีแดงนะครับ หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับผมเหลือเหลือไว้ หกพันสองร้อย บ้างนะครับก็เหลือไว้ไต่ทุนนะครับรอบนี้เนี่ย ผมดูนะครับจากความเป็นจริงเนี่ยคือต้องออกฝั่งเพนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะแทงสวนสีไปเพราะว่าเค้าไพ่บาคาร่าทั้งสามเค้าไพ่เนี่ยออกมาเป็นรูปแบบของสามช่องนะครับทึบ โปร่งขีดนะครับออกมาเป็นน้ำเงินให้เราโยกไปที่ฝั่งแบงค์นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่านะ อืมต้องมาดูกันนะครับ สี่แต้มนะครับฝั่ง พี สี่ นะครับ โอเคฝั่ง บี ห้า นะครับจั่วจั่วหกมา ผมแย่หรือเปล่าแบบนี้ โอ้โหแม่งโดนไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมครับว่าการเล่นบาคาร่าเนี่ยมีได้มีเสียกันอยู่แล้วนะครับไม่มีใครหรอกนะครับที่เล่นได้ตลอดนะครับผมก็อยู่ที่สติของคุณเองนะครับความโลภนะครับ แล้วก็สติความรู้นะครับที่คุณมีนะครับผมแล้วก็ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับโอเครอบนี้วางไปหมดหน้าตักเลยแล้วกันนะครับผม นะครับก็ถ้ายังไม่มั่นใจนะก็หยุดดูเกมกันก่อนได้เลยนะครับขอแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม โอเค หกพันสองร้อย นะครับแทงไปที่ฝั่งสีน้ำเงินหรือว่าฝั่ง player นะครับ หกพันสองร้อย นะครับ ถ้าเสียก็คือถอนนะครับ การเล่นบาคาร่าเนี่ยมันก็เป็นการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งแหละผมว่านะแต่ว่าจะทำยังไงให้บวกน้อยกว่าเสียนะครับโอเคแปดแต้มป๊อกแปดนะครับหวังว่าคงจะไม่ป๊อกเก้านะ เออสวยครับผมสามแต้มนะครับแบบนี้เราชนะแล้วนะครับชนะแล้วอ่ะ โอเคนะครับ ก็การเล่นบาคาร่าเนี่ยผมผมแนะนำเลยนะครับว่ามันก็เหมือนการเสี่ยงดวงนั่นแหละนะครับโอเค ก็ สำหรับใครเนี่ยที่ อยากจะเล่นบาคาร่าแล้วนะครับให้เสีย นะครับน้อยกว่าได้เนี่ยสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูเลยนะครับทำยังไงจะบริหารความเสี่ยง นะครับผมได้น้อยที่สุดนะครับ โอเครอบนี้เนี่ยอัดไปเลย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับมาดูกันซิว่าผมจะกำไรหรือเปล่านะครับรอบนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสังเกตจากเค้าไพ่เนี่ยคือมันต้องออกมาแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะดูจากเค้าไพ่เนี่ยเค้าไพ่หลักเนี่ย น่าจะมังกรนะ นะครับ <coughs> โอเค โอเคป๊อกแปดนะครับสวย สวยนะครับป๊อกแปดไปดินะครับอ่ะ โอเคบวกนะบวกนะอืม นะครับผมนึกว่าจะเสียนะครับผมเห็นไหมครับว่าการเล่นบาคาร่าเนี่ยคุณอย่าไปลังเลนะครับคือไม้ไหนมั่นใจเนี่ยคือคุณวางไปเลยนะครับ นะครับผมอ่ะ รอบนี้เนี่ยแม่งผมมั่นใจมากนะลงไป สองหมื่นสี่พัน แล้วกัน นะครับลงไป สองหมื่นสี่พัน นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะเพราะว่าถ้าเขาไพ่มังกรมาแบบนี้นะให้เราตามไปเลยนะสังเกตจากเค้าไพ่บาคาร่าทั้งทั้งสามเค้าไพ่ด้วย สีแดงมาสามนะครับมันให้มันบอกให้เราโยกไปเลยนะที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ เทคนิคการดูเนี่ยสีสุดท้ายเนี่ยคือถ้าสีแดงมาสามช่องเนี่ยคือให้เราแทงสลับสีกันไปเลยนะครับนั่นก็คือสีน้ำเงินเองนั่นเองนะครับรอบนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ เจ็ดแต้มนะครับเจ็ดแต้มถือว่าสูงนะถือว่าสูงต้องดูฝั่ง B ด้วยนะครับ โอเคสี่แต้มนะครับจั่วไหม จั่วโก้งเรียบร้อยครับผมจั่วขอบมานะครับผมโอเครอบนี้บวกมา สองหมื่นสี่พัน นะครับรวมเป็น สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับสายบาคาร่าคนไหนนะครับที่แทงได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยก็นำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับผมก็ไม่ได้การันตีหรอกนะว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมแนะนำเลยว่านะว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่การเลือกห้องของคุณด้วยนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับว่าการเล่นบาคาร่าเนี่ยเลือกห้องไหนแล้วแทงถูกตลอดนะเทคนิคเนี่ยคืออยู่ที่การเลือกห้องของคุณด้วยนะครับ โอเคอัดไปหมื่นหนึ่งเบาๆนะครับรอบนี้ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่กันก่อนนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ โอเคป๊อกแปดกันอีกแล้วนะครับหวังว่าคงจะไม่ป๊อกเก้าโอเคหนึ่งแต้มนะครับไม่จั่วแล้วนะไม่จั่วแล้ว สวยครับสวยฮะ เห็นไหมครับว่าเลือกห้องเนี่ยการเลือกห้องเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเราจะได้เราจะรู้นะครับว่าเค้าไพ่ไหนเนี่ยทำกำไรนะครับเค้าไพ่ไหนเนี่ยไม่ทำกำไรนะครับผมสังเกตกันแค่เค้าไพ่เป็นหลักเลย สังเกตเค้าไพ่เป็นหลักอย่างเดียวนะครับผมโฟกัสแค่สามเค้าไพ่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับดูจากเค้าไพ่หลักด้วยนะครับผมอ่ะ เป็นองค์ประกอบนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนชิปกันก่อนอ่ะ อัดไป ห้าหมื่น แล้วกันรอบนี้เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่าเราไต่ทุนมาได้ไกลแล้วนะครับไกลมากเลยนะครับจากทุนแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับถ้าเสียไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ได้ทุนเดี๋ยวเรายังได้กำไรมาอยู่นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับสี่แต้มนะครับ เปิดมาสองแต้มนะครับจั่วไหมจั่วนะอย่างนี้ต้องดึงนะครับดึงสามมาเป็นเจ็ดนะครับ ดึงสิบมาเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะครับบวกมาเป็นแสนนะครับแสนเก้าพันหกร้อยบาทนะครับจากทุนแค่ หนึ่งพัน บาทแม่งบวกมาไกลจริงๆเลยนะครับบวกมาไกลจริงๆเลยนะครับ ก็น้ำก็เอ่อมังกรมานะครับมังกรมานะครับสังเกตจากเค้าไพ่บาคาร่าทั้งสามเค้าไพ่เนี่ยมันมันจะบอกให้เราแทงสวนสีกันนะครับนั่นก็คือสีน้ำเงินครับแล้วก็เค้าไพ่หลักเนี่ยออกมาเป็นมังกรด้วยนะครับถือว่าโชคดีของเรานะครับผมอยู่ที่การเลือกห้องนั่นเองนะครับ โอเครอบนี้เนี่ยติดเสมอไปด้วย สองพัน แล้วกันนะครับผม ติดเสมออ่ะเดี๋ยวผมติดไพ่ป๊อกด้วยแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ โอเคทำไมผมถึงติดไพ่ป๊อกนะผมสังเกตว่าคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมผมถึงติดไพ่ป๊อกนะครับสังเกตกันเลยว่าว่าเปิดมาเนี่ยมีแต่ไพ่ป๊อกนะผมก็เลยวางไพ่ป๊อกไพ่ป๊อกไปนะครับ อ่ะโอเครอบนี้เนี่ยไม่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ อ่ะเปิดมาสาม ยังไงสาม สามนะครับอย่างนี้ต้องดึงดึงนะครับดึงมานะครับ โอเคดึงมาเหลือสองนะครับโอเคแบบนี้เราชนะแล้วนะ สวยครับผมสวย บวกมาเน้นๆเลยนะครับโอเคนะครับ บวกมา สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับเราเสียเสมอไปแล้วก็เสียไพ่ป๊อกไปอย่างน้อยก็บวกมา สามหมื่น นะครับโอเครอบนี้ตัดจริงด้วยนะครับตัดจริงด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอแทงอีกสักตาสองตาแล้วก็พักกันแล้วกันเพราะว่าผมไม่ขอโลภมากนะครับก็ได้แล้วถอนนะครับผมเดินทางมาไกลจริงๆนะครับ นะครับผมสำหรับใครที่ ไม่มีเทคนิคนะครับสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูได้นะครับผมโอเครอบนี้แทงไป ห้าหมื่น แล้วกัน นะครับผม อย่าโลภนะครับอย่าโลภเนี่ยการเล่นบาคาร่าเนี่ยอย่าโลภอย่าโลภเด็ดขาดนะอืม นะครับผม ได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้แล้วอยากได้อีกนะครับก็ควบคุมสติตัวเองกันด้วยนะครับ โอเคแม่งบอดนะครับ รอบนี้ผมน่าจะโดนนะฮะรอบนี้ผมน่าจะโดนนะครับ แม่งเปิดมาบอดนะเหลือสี่อย่างนี้ดึงไหม ดึงนะครับดึงอยู่นะลุ้นกันก่อนนะครับ สวยครับผมจั่วมาเจ็ด ดึงไหมโอ้โหแม่งยังดึงอีกใบนะครับ สวยครับอือหือเรียบร้อยไปดีครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับเน้นๆเลยครับโอเคนะครับผมขออนุญาตไปถอนกันเลยนะครับผมพอแล้วนะครับสำหรับสายบาคาร่าคนไหนเนี่ยเล่นบาคาร่าแล้วนำไกลอย่างนี้นะครับให้เรารีบถอนทันทีเลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็มีเทคนิคมาแชร์กันแค่นี้เนี่ยใครที่ยังดูและไม่เข้าใจสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเฮียคังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ